มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุ30กว่าปีแล้วไม่มีใครมาขอแต่งงานเลยแม่ผู้หญิงบอกคนอย่างลูกมีแต่หมาเฮาเฮาเท่านั้นที่ยอมแต่งงานกับลูกต่อมาไม่นานก็มีหนุ่มคนหนึ่งหลงรักขอเธอแต่งงาน ผู้หญิงตกลงวันแต่งงานเจ้าบ่าวเชิญแขกมาร่วมงานแสดงความยินดีพันกว่าคนเจ้าบ่าวเจ้าสาวยืนอยู่บนเวทีขอบคุณแขกทุกคนที่มาและเจ้าสาวก็บอกความในใจกับแขกและเจ้าบ่าวว่า แต่ก่อนตอนอยู่บ้านแม่บอกฉันว่าคนอย่างฉันมีแต่หมาเฮาเฮามาเอาเท่านั้นวันนี้ฉันดีใจที่มีผู้ชายคนหนึ่งยอมเป็นหมาเฮาเฮาขอฉันแต่งงานแล้วเจ้าสาวก็ยื่นไมค์ให้เจ้าบ่าว เจ้าบ่าวพูดผมยินดีเป็นหมาเฮาเฮาครับ